สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink react มาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะผมสำหรับรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า ใน อี พี นี้มีอะไรบ้างเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับผม น่าจะเริ่มการแสดงแหละ Hello โอ้ยสุยอนน่ารัก โอ้ยยูรินะก็สวย สวยน่ารัก โอ้ยยาหนิง เนี่ยโอ้ยูจินสวยมาก พาโลนายะ เป็นเพลงแบบสนุกสนุกนะเพลงนี้ ปั๊บปั๊บ อืม โชว์ vocal ยาวๆเลยนะยูจิน โอ้ เอ้ยเปิดแซบอะ ชุดดำชุดขาวไปดิ โอ้ยังอื่น ใช่นะ ไม่ vocal เยอะนะทีมนี้ อุ้ยน้องแชร์ สว่างจ้ายิ่งกว่าหลอดไฟในสตู จันโบเสียงหวานเจี๊ยบ ลุยฉีแซ่บๆ โอ้โห อันนี้จะรวมแล้วใช่ปะทีมไหนได้ โอ้ยยังยังยัง โอ้มาชิโร่ โอ้ยเต้นคู่อยู่เต้นคู่ โอ้โห dayeon xiao ting โคตรคิว เอ้ยไอ้พาร์ทเมื่อกี้โคตรดี โอ้ ทีมสองได้แล้วผม เจีย โอ้ยจันโบเด่นมากอะ โอ้เด่นจริงนะ บางมิดเลยนะ ending part ว้า โอ้ยคารุปุ๊กปิ๊ก เสี่ยวถิง เดบิวต์หน่อยนะ มา Another Dream Another Dream เยซอเซนเตอร์
저 멀리 바라만 보던 너무 아득했던
เพลงรวมอะผมว่าดีทุกเวอร์เลยนะ
어딜까
ในหัวผมติดภาพของ พี ดี ซี แปด อยู่ตอนนี้
아무리 닿으려 해도 자꾸만 멀어져 갈 수가 없는 걸. 지쳐 쓰러진 내 맘에 선명하게 비춰는 비춰는 다시 일어설 수 있게 나를 잡아줘. Another dream 너와 함께 너와 함께 세상 그 무엇도 이제는 두렵지 않아. Another day
โอ้ย ชนะสวย น่ารัก โอ้สุยอด
내 안에 있죠.
เสี่ยวถิงก็ดี ปุ๊กปิ๊ก อุ้ยไดยอน เอ้ยลุงนี่ดี สวยแบบลูกคุณหนู โยเจ ยองอึน ย่าหนิงผมเข้มคือแบบ น้องแชร์ เสื้อ เอ้า ต้องงี้ดิจันโบ เมนโวตลอดไป โอ้มีคนร้องไห้แน่เลย ไม่ว่าใครจะเชียร์เด็กฝึกคนไหนเนี่ยก็ขอให้ติดตาม เด็กฝึกคนนั้นต่อไปด้วยนะครับฝากเอาใจช่วยให้กำลังใจทุกคนในเส้นทางการเดบิวต์การเป็นศิลปินหรือว่าในเส้นทางที่เด็กฝึกเขาต้องการจะเดินไปนะครับสำหรับน้อง kim suyeon ของผมนะครับก็ฝากติดตามน้องด้วยนะผมว่าน้องน่าจะได้กลับไปเดย์กับวงของค่ายน้องนะครับเพราะว่าเห็นเห็นมันว่าจะมี plan debut อยู่นะเห็นประกาศ สมาชิกออกมาบ้างแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับน้อง kim suyeon นะ แล้วก็แน่นอนนะผมวงนี้ไม่ฝากไม่ได้นะครับวง kepler นะ ชื่ออาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามาแน่นอนนะวงนี้เบอร์หนึ่งเจนสี่แฮ่ ชิงไปก่อนเลยก็รอดูคอนเซปต์นะครับแล้วก็แนวเพลงอะไรประมาณนี้เนาะว่าจะปังไหมนะ แล้วก็ขอบคุณแฟนช่องทุกท่านนะครับแล้วก็ ชาว YouTube ที่ผ่านทางมานะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์นี้มาถึง ep สิบสอง เลยนะครับ อี พี สุดท้ายเนาะก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องด้วยนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับอันยอง สวัสดี